สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโร วันนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะคะ คุณยายขอคนที่ใจเย็นๆรอรับน้องได้นะคะ เพราะคุณยายจะทยอยขายไปเรื่อยๆ รอส่งทีเดียววันศุกร์นะคะ ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท แต่ขั้นต่ำคุณยายขอ เอฟ สองต้นขึ้นไปนะคะ ส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ แพ็คอย่างดี วี ไอ พี ทุกต้น เดี๋ยวมาดูต้นละห้าสิบบาท นพเกล้า ด่างชมพูแต่น้องมีใบเดียว ห้าสิบบาท ชายชน ห้าสิบบาท เพชรเจ็ดสีด่าง ห้าสิบบาท บอลกราบอรุณชนะ ห้าสิบบาท นพเก้าด่าง ห้าสิบบาท นพเก้า ห้าสิบบาท เพชรเจ็ดสีด่าง ห้าสิบบาท เจ้าจักรพรรดิด่าง ห้าสิบบาทนี่ น้องด่างแล้วน้องป้ายมาละ ห้าสิบบาท แล้วก็ศิลาหุ้มทองหน้าเขียวหน้าม่วงเนี่ย ห้าสิบบาท แล้วก็ริมขอบฟ้าโตไปน้องสวยนะ ใบน้องจะหยักๆอย่างเงี้ย ห้าสิบบาท เดี๋ยวมาดูต้นละแปดสิบนะคะ ดูคุณยายถ่ายคลิปตอนแดดร้อนๆเนี่ย คุณยายเอาน้องออกมาจากกระป๋องจากกล่องเนี่ย น้องโดนแดดน้องไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ต้นละแปดสิบนะคะ นี่ ณ เมืองนนท์ด่างนะคะ แปดสิบบาท อันนี้ รัศมีเงินป้ายสวยๆเลยนะคะ นี่ แปดสิบบาท สาวสวยสุภาพร แปดสิบบาท ยอดมงกุฎด่าง แปดสิบบาท นี่อยู่ในกระถาง ห้าจุดเจ็ด แล้วก็พรเจ้าสัวด่าง แปดสิบบาท หลอดใหม่น้องด่างเหลืองเลยนะเนี่ย แล้วก็นางรากสดป้ายสวยๆ แปดสิบบาทต้นที่หนึ่ง แดดมันร้อนคุณยายออกมาจากกล่องอบดูดิน้อง ขอพับเลย แล้วก็นางรากสดป้ายสวยๆ แปดสิบบาทต้นที่สอง นางรากสดป้ายสวยๆ แปดสิบบาทต้นที่สาม แล้วก็ไก่แก้วสวรรค์แปดสิบบาท เก้าทับด่างน้อยแปดสิบบาท แต่โตไปน้องด่างเยอะนะคะ ต่อไปร้อยห้าสิบบาท มณีล้อมเพชรลุมณีล้อมเพชรแผงนะคะด่าง ร้อยห้าสิบบาท นี่น้องด่างยังไม่เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวโตใบโตๆน้องจะด่างเยอะ แล้วก็ไก่แก้วสวรรค์ร้อยห้าสิบบาท เนี่ยต้นนี้ เดี๋ยวโตไปเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เขาจะใบพิ้วๆหยักๆอย่างเงี้ย ถ้าไปอัพไซส์น้องน้องจะโตกว่านี้อีก อันนี้อยู่ในกระถางสีน้องเลยไม่ค่อยโต ร้อยห้าสิบบาท แล้วเดี๋ยวมาดูมณีล้อมเพชรนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ นี่คุณยายเอามาแบ่งปัน แต่คุณยายรู้ว่ามันราคาสูง ขอคนที่รับราคาได้นะคะ เพราะว่าต้นนี้คุณยายก็เอฟเข้ามาหกร้อย คุณยายเอามาลงแบ่งปันเผื่อมีคนอยากได้ มีคนที่เห็นว่าน้องสวยแล้วอยากได้ ไม่คือไม่เกี่ยงราคา แต่คุณยายมาแบ่งปันไม่ได้เอากำไรมากมายเลยนะคะ เฉพาะค่าตะกร้า แพ็คหนึ่งก็ห้าสิบบาท แล้วค่าตะกร้าค่าส่งอีก คุณยายคิดเหมาเหมาห้าสิบบาท แต่เวลาคุณยายไปส่งจริงๆ <laughs> ค่าส่งเป็นร้อยเลย <laughs> นี่มันดูมณีล้อมเพชร ต้นที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องด่างสวย น้องป้ายสวยนะคะ อยู่ในกระถางสีนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ต้นที่หนึ่ง แล้วก็มณีล้อมเพชรแผง น้องป้ายสวยเลยนะ น้องป้ายฮาร์ปมาเลยเนี่ย สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มณีล้อมเพชรด่างป้าย กระถางสี่ สองร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สาม แล้วก็มณีล้อมเพชร นี่ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาท อยู่ในกระถางหก แต่ว่าน้องด่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็มามณีล้อมเพชร อันนี้ด่างอยู่ในกระถางหก ตัวนี้ สามร้อย สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องด่างนะคะเนี่ย แต่ออกมาจากตู้เลยน้องคอพับคอห้อยเนี่ย น้องป้ายน้องด่าง สามร้อยห้าสิบบาท แล้วมาต้นนี้ที่คุณยายเอฟมาหกร้อย แต่คุณยายเลี้ยงน้องเนี่ย น้องโตน้องด่างสวยมากเลยนะ ต้นนี้คุณยายแบ่งปันเจ็ดร้อยนะคะ ร้อยหนึ่งนี่แค่ค่าส่งคุณยายก็ กับค่าตะกร้าคุณยายก็เท่ากับไม่เหลืออะไรนะคะ แต่คุณยายมาแบ่งปันเผื่อฟลุก <laughs> เผื่อมีคนชอบ <laughs> ถ้าไม่มีคนเอฟคุณยายก็เลี้ยงน้องเป็นแม่พันธุ์ต่อไป เพราะตอนนี้คุณยายตังค์หมดแล้ว คุณยาย ไปเอฟบอนสีมาหมดแล้ว คุณยายก็เลยเอาน้องมาแบ่งปัน เผื่อจะมี ท่านผู้ชมหรือลูกค้าใจดีช่วยเอฟของคุณยาย <laughs> เพราะคุณยายเงินหมดอีกแล้วเนี่ย ขายไปได้เงินมาคุณยายก็ไปเอฟน้องบอนสีมาเพิ่ม คุณยายเลยไม่มีตังค์เลย คุณยายก็เลยต้องเอาน้องมาแบ่งปันอีกนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทรแอดไลน์หาคุณยาย คุณยายรวมยอดส่งวันศุกร์ทีเดียวนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ สนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ